เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับตอนนี้อยู่กันในเกม Warship Alliance Triad Battle นะครับผมเป็นเกมสงครามที่แบบว่า เหมือนสร้างฐานนะครับผมสงครามแบบสร้างฐานของทหารอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันในเกมเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนโหลดก่อนนะเพราะว่า ต้องเล่นผ่านแอป x7game นะครับวิธีโหลดก็คือเข้ามาในเว็บนี้นะครับอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับแล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงกลางหรือว่าตรงข้างบนก็ได้นะครับผมกดดาวน์โหลดไปเลยครับ โอเค เท่านี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งแล้วก็เข้าเกมไปพร้อมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวไปติดตั้งก่อน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าแอปมาใช่ไหมเราไม่ได้เข้าเกมนะเราเข้าแอปก่อนนะครับผมเราเข้าแอปก่อน โอเคนะพอเข้าเสร็จนะครับเราก็ต้องไปทำการเปิด booster ก่อนนะครับ เพราะว่าการเปิด booster นี้คือจะทำให้ไม่หน่วงนะเกมไม่หน่วงเพราะว่าโทรศัพท์จะเชื่อม VPN กับเซิร์ฟเวอร์โดยตรงเลยนะครับผม แค่นี้ก็สามารถเข้าเกมได้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าเกมอยู่ตรงไหนนะครับให้พิมพ์ชื่อตามชื่อช่องคลิปไปได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับเราต้องมาลงชื่อเข้าใช้กันก่อนนะเราสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google หรือว่าด้วยอีเมลก็ได้นะครับผมแต่วันนี้จะมาลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลให้แล้วกันนะครับผม วิธีการลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลก็กดไปเลยนะครับด้านล่างนะครับผมแล้วเราก็ใส่อีเมลของเราไปเลยนะครับผม เมื่อทำการใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับให้เรากดรับรหัสได้เลยนะครับ กดรับรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกี้นะรอไม่ถึง60วินาทีนะครับเราก็จะได้รหัสมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอสาคู โอเคครับเราเมื่อรหัสมาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกไปได้เลยนะครับสำหรับรหัสนะ เท่านี้ก็สามารถเล่นเกมได้โดยที่เขาจะจำข้อมูลเราแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการ เล่นนะโอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับผม แล้วดูภาพตอนโหลดนะครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะสำหรับภาพโหลดนะครับผม ก็ เป็นการยิงเรือเครื่องผมมันอาจจะ รับไม่ไหวนะครับผมเพราะว่า เครื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะสเปคต่ำนะครับประมาณ8จิกนะครับผมก็ถือว่าแรงอยู่แต่ว่าสมัยนี้มันก็ไม่แรงแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มัน16จิกแล้วนะโอ้เมื่อก่อนนี่แบบ8จิกนี่แบบลื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ละเพราะว่าเกมมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับก็เข้าเกมมาแล้วนะ อันนี้คืออะไรอ่ะหยาวานไกด์นะครับเป็นไกด์นะ แบบเบิ่มๆเลยครับโอเค เราต้องไปตรงไหนRevenge อันนี้คือเสีย300เอางั้นเราไปสีเหลืองก่อนดีกว่านะครับอันทวีปเล็กๆหน่อย เอาเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ เขาให้เราตั้งชื่อหรือเปล่า ภูซิ่ง เราก็ต้องชื่อ GOLFMINITV อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า gameplay จะเป็นยังไงนะครับตัวเกมนี้ออกมาใหม่นะครับผมแต่มันจริงๆมันน่าจะมีใน Play Store ไทยนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ Social Vision คืออะไร เอาแล้วครับมาละเปิดมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ pilot อันนี้ คนขับนะครับผมคนขับเฮลิคอปเตอร์พูดว่า อะไรสักอย่างนะครับผม นะนิวเคลียร์อะไรไม่รู้นะอ่านไม่ทันนะครับผมไม่ได้เปิดเสียงด้วย นี่ครับเอาแล้วปลาเต็มเลยอะ ภาพสวยมากๆครับอุ้ยมีฉลามหัวค้อนด้วยว่ะ มีฉลามหัวค้อนเฉย อ่ะผมข้ามได้ไหมเนี่ยข้ามไม่ได้นะ Southern Ocean อุ ทะเลตอนใต้ครับ ไปแล้วทะเลตอนใต้โดน missile ยิงไปแล้วครับ นี่คือเรือเรานะ หลินเจียห่าว หลินเจียห่าวหลินเจียห่าวนะครับ อ่ะเป็นคนจีนนะ ยิงไปแล้วครับ จินฉี จินฉีควา <laughs> ไม่รู้นะครับผมอ่ะเขาบอกว่า ให้ทำการ ทำอะไรสักอย่างนะครับโอ้โหดูภาพ นะใครอ่านออกก็เอาเลยนะครับผมอ่านไม่ออกนะจังหวะนี้ ไหนอ่ะระบบการยิงอะไรยังไงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันเผื่อมันจะ ไม่ได้เป็นเกมมันอาจจะเป็นแค่เนื้อเรื่องเฉยๆนะครับผม นี่ครับมาละเหมือนเขาจะให้เรายิง missile นะ ยิงไปแล้วครับยิงอีก โอ้โหโอ้โหแหลกเลยอะเครื่องผม โอเค ประมาณนี้ นะข้ามไปก่อนนะอ้าวเป็นเกมนี้เหรอ เกมสร้างฐานเหรอจริงๆผมนึกว่าเป็นเกมไอ้นี่นะ จริงๆผมนึกว่าเป็นเกมที่แบบ ยิงเรือกันเนี่ยครับผมคล้ายๆวอล ไอในคอมอะนะครับผมจำไม่ได้นะมันชื่ออะไรนะอ๋อ เป็นเกม สร้างฐานเฉยๆนะครับ เหมือนแบบกองทัพจีนอะไรแบบนี้นะครับผมนี่เรามาดูว่า กองทัพจีนนะครับเป็นยังไงนะ สตาร์ท เขาเหมือนจะให้เราไปทำ mission อะไรสักอย่าง ยิงนะสามารถเลื่อนได้ครับ โอเครู้อยู่สบู่ไทย ยิงไปแล้วครับรู้อยู่สบู่ไทยนะ ยิงไปอีก ยิงอีก เอ้าจมแล้วนี่หว่า เขาบอกเรือตรงนี้อีกนะครับ ปัง ยิง2ลูก ยิง3ลูกอ้อยเดี๋ยว มันมีระเบิด จำกัดนี่หว่า แล้วผมยิงยับเลยยับ โอเค เหมือนจะมี mission แล้วก็เป็นแนวสร้างฐานไปด้วยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ เท่าที่เห็น โอ้ย โดนตีมาแล้วครับ อันนี้อเมริการบกับจีนนะ ถ้าจริงๆนะครับผม สองอำนาจใหญ่ โอ้โห นี่ครับ วางระเบิดนิวเคลียร์ เละแน่นอน สงครามโลกฮะ สงครามโลกครั้งที่5ครับ โอเค พังยับเลยนะสำหรับฐานทัพเรา เราต้องทำไง อ่ะ เดี๋ยวทำตาม quest ก่อนละกัน มี quest ให้อยู่นะครับ เขาบอกว่าให้ซ่อมบำรุง Head อะไรอะ Headquarter อ๋อ มันเป็นแบบศูนย์บัญชาการหลักอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยไปซ่อมอย่างอื่นทีหลัง เขาบอกให้อัปเกรด Headquarter อัปเกรด ชิป เขาก็กำลังสอนอยู่นะ ซ่อมบำรุง repair นะครับ โอเค ระบบเกมก็เป็นภาษาอังกฤษปนจีนนะ ไม่ดิ ภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ มีแชทโลกด้วย ใช่ไหม นี่มีแชทโลกด้วยครับ แชทโลก แชทโลก นี่แชทโลกนี่ โอ้ มีคนเวล70ด้วย ทำไมมันไปเร็วจังวะ แบบเกมเปิดปุ๊บมันมาปั๊บเลยอะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม โอเค กดไปก่อน แบต อันนี้คืออะไร เอาแล้วครับ เหมือนมีเรืออะไรมา เรือรบหรือเปล่า ทำ โอ้โห แล้วผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับไอ้พวกนี้ด้วย เขาบอกให้อัปเกรด Headquarter อีกแล้ว อัปเกรดอีกแล้ว อัปเกรดให้มันสูงสุดก่อนนะครับ Repair Missile Factory คืออะไรอะ Factory แปลว่า คลังเก็บของนะครับ ใช่ไหม หรือว่าโรงงานวะ เออ แปลว่าโรงงานนี่หว่า อัปเกรดครับ Speed Upgrade อ่ะสำหรับเกมก็ประมาณนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นแนวสร้างฐานแล้วมีทหารด้วยตรงนี้นะครับซูมไม่ได้ด้วย นะเป็นแนวแบบว่าสงครามนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมี ฐานทัพเราอยู่บนน้ำเหรอเนี่ย เหมือนฐานทัพเราจะอยู่บนน้ำนะครับ นะไม่มีชายฝั่งด้วยนะครับผมเฮ้ยหรือว่ามีนี่มีอยู่ชายฝั่งตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่บนเกาะอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครสนใจเกมแนวนี้นะครับ ก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะครับผม แบบแนวสงครามโลกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ กองทัพจีนตึงๆ
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.